Merhaba arkadaşlar กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับบิ๋มในช่องมามีบ้านนาสะใภ้ตุรกีค่ะ คลิปนี้เราจะมาฝึกภาษาตุรกีกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ ไม่ได้มาฝึกภาษาตุรกีกันแบบนี้เนาะซึ่งบทเรียนที่เราจะมาฝึกพูดกันในวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ Days of the Week in Turkish นะคะ ภาษาไทยนะคะก็คือวันต่างๆในภาษาตุรกีนะคะ เนื้อหาในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาฝึกคำศัพท์นะคะ วลี ประโยคนะคะคำถามคำตอบนะคะ ที่เราต้องได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ O zaman hadi başlayalım ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวันต่างๆในภาษา Turkish กันก่อนนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองฝึกพูดตามไปด้วยเลยนะคะ วันจันทร์ในภาษา Turkish นะคะก็คือ Pazartesi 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 Salı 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 วันอังคารนะคะ Çarşamba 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 วันพุธค่ะ Perşembe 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 วันพฤหัสนะคะ Cuma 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 วันศุกร์ต่อด้วยวันเสาร์นะคะ Cumartesi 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 สุดท้ายนะคะ วันอาทิตย์ก็คือ Pazar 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 วันอาทิตย์นะคะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกแรกๆนะคะ อาจจะค่อนข้างยากไปนะคะอาจจะออกเสียงค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าลองฝึกพูดบ่อยๆนะคะ ออกเสียงบ่อยๆเนาะเดี๋ยวก็จะชินเองนะคะ ยิ่งถ้าเราจำได้แล้วเนี่ยก็มันก็จะเป็นประโยชน์ให้เรานะคะ ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูคำถามนะคะ แล้วก็คำตอบคำวลีนะคะ แล้วก็ประโยคที่ต้องได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาฝึกพูดตามเลยค่ะคำศัพท์คำแรกนะคะที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือวันนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ day นะคะ Turkish gün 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 แปลว่าวันนะคะ วันนี้นะคะ ภาษา Turkish ก็คือ bugün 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 ก็คือวันนี้นะคะ today นะ Yarın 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 แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ tomorrow ส่วนคำว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็คือ dün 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 แปลว่าเมื่อวานนะคะ yesterday ต่อมานะคะก็คือประโยคที่เราใช้กันบ่อยมากๆนะคะใช้ถามกันแทบทุกวันเลยเนาะบิมว่าไม่ว่าภาษาไหนนะคะก็ต้องใช้ถามกันนะคะ นั่นก็คือ What day is it today? วันนี้วันอะไรนะคะ Bugün günlerden ne? Bugün günlerden ne? Bugün günlerden ne? วันนี้วันอะไรนะคะ What day is it today? เวลาจะตอบนะคะ เราก็จะตอบว่า Bugün pazartesi. Bugün pazartesi. Bugün ก็คือวันนี้นะคะ Pazartesi ก็คือวันจันทร์นะคะ หรือจะตอบอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ นั่นก็คือ Bugün günlerden pazartesi. Bugün günlerden pazartesi. หรือว่า Bugün pazartesi. Yarın salı. Yarın salı. Dün pazardı. Dün pazardı. Dün ก็คือเมื่อวานนะคะ Pazar ก็คือวันอาทิตย์นะคะ เอ๊ะ แต่ทำไมถึงมี dı ตามหลังคำว่า Pazar นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอดีตนะคะ ภาษาตุรกีเนี่ยจะมีความคล้ายกับภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็จะมี tense เหมือนกัน มีกาลเวลานะคะ นั่นก็คือรูปของอดีตนะคะ ถ้าเราใส่ dı เข้าไปนะคะ มันก็จะเป็น past tense แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นในรูปของอดีตนั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อวาน dün pazardı ก็ yesterday was Sunday ก็เหมือนกันนะคะ Yesterday was Sunday ก็เหมือนกับภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็จะใช้ในรูปของอดีตค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ บิมอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ฝึกตอบคำถามหน่อยนะคะ บิมอยากจะถามว่า Bugün günlerden ne? วันนี้นะคะที่เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนะคะ คือวันอะไรนะคะ ช่วยตอบลงในคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเป็นวันอะไรเนาะก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะได้เอาไปฝึกพูดตามนะคะ แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะคะ เดี๋ยวยังไงไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาฝึกพูดอะไรอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ Kendine iyi bak. İyi günler. Görüşürüz.